สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องสระอี วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของมิวเองค่ะ อายุครบ 22 ปีนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างและเราไปทำอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
นี่เราก็มาถึงที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะ ก็คือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดแขกนะคะ เราจะมาไหว้ทำบุญในวันเกิดนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ
A few minutes later.
โอเคค่ะ นี่ก็ไหว้เสร็จแล้วแต่ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ นี่เราก็จะได้แต้มจุดสีแดงตรงนี้บนหน้าผากนะคะ โอเคเสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปไหนกันต่อนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือมากินข้าวเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าก็คือเช้ามาก ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนิดๆเนาะ ก็คือมาแวะกินข้าวก่อนนะคะ ซึ่งร้านที่เรากินนะคะก็คือจะเป็นเดอะบิมบิมบับนะคะ ได้เลยค่ะ เอา ชุดนี้ค่ะ สันคอหมูค่ะ แล้วก็เอาเป็นจิมมันดูค่ะหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะไปเดี๋ยวเราดูอาหารว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไงน่าทานหรือเปล่า โอเค ซึ่ง ที่เราไปวัดแขกมานะคะ เราก็ได้เจิมหน้าผากเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปตึกเกสรกันต่อเนาะไปไหว้พระแม่รัศมีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราอาหารมาแล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ อาหารมาแล้วว้าวน่ากินมาก น่ากินมากมาก โอเค เราพร้อม eat มากๆเลยนะคะ ตอนนี้หิวมากแต่ว่าหมูยังไม่สุก เราต้องปิ้งให้สุกก่อน เฮ้ยแต่น่ากินมาก เลิศแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้10 โมงแล้วหิวสุดๆน่ากินมากเวอร์ แล้วขอบคุณค่ะ รอให้น้องสุกมันจะอีทแล้วมีกระเทียมย่างด้วย ว้าว กินรามยอนก่อนดีกว่า นี่ รามยอน รามยอนนะฮะ น่าอีทกว่านี้ไม่มีแล้วอะน่าอีทมากนี่ ร้อน อร่อยมาก เราจะกินเกี๊ยวมันดู นี่ ชิ้นใหญ่มาก อร่อยก็คือได้กินแบบนี้มานานมาก ออกมาเที่ยวคนเดียวก็ ดีไปอีกแบบเหมือนกันนะไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องอะไร แฮปปี้มาก แต่กินหมดไหมนั่นอีกเรื่องนะไม่หมดก็ ห่อกลับ happy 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 แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะจิ้มซอสซึ่งมันจะมีโคชูจัง อะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะจิ้มซอส แล้วก็กิมจินิดนึง สุดๆ เอ้า เอ้า คนหายเลย โอ้ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าเรากินไม่หมดเราก็เลยห่อกลับค่ะโอเคไปกันต่อ เราจะไปตึกเกสรไปไหว้พระแม่รัศมีกันนะคะไปกันค่ะโกโก้ เราจะเดินจากสยามพารากอนไปตึกเกสรนะคะซึ่งใช้เวลาประมาณ11นาทีเองก็คือไม่ไกลมากเราจะค่อยๆเดินไปนะคะ หรือว่าใครนะคะนั่ง BTS มาก็มาลงที่สถานีชิดลมนะคะออกทางออก6เนาะแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงแล้วก็จะถึงตึกเกสรเลย แต่ว่าพอดีเรามากินข้าวที่สยามก่อนเราก็เลยเดินไปที่ตึกเกสรแทนนะคะ เดินมาถึงที่เรียบร้อยตึกเกสรนะคะแต่เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระแม่รัศมีกันน่าจะมีของไหว้อะที่ชั้น4ขายอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน นี่ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ
บัวไหว้พระแม่นะคะ พระแม่โชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยหรือของคู่นะคะ มาลัยดาวเรืองจะไหว้องค์ท้าวจตุโลกบาลค่ะ จะมีสององค์ค่ะ องค์นี้จะได้เรื่องสุขภาพการงานการเงินเป็นเทวดาสีหน้าและด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไหว้สององค์แนะนำ189นะคะ
เอาสององค์ค่ะ
189 บาทนะคะธูปจะมีบริการอยู่หน้าศาลนะคะ ขอเชิญด้านหน้านะคะ
ได้ค่ะ โอเค เราได้มาแล้วนะคะ ก็จะมีพวงมาลัยแล้วก็ ดอกบัวนะคะ สีชมพูนะคะ เซตนี้นะคะ ราคา 189 บาทเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ พวงมาลัยนะคะ เราจะไหว้จุดนี้ก่อนเนาะ โอเค จุดธูปทั้งหมด 9 ดอกนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ โอเค ต่อไปเราจะไปไหว้พระแม่รัศมีกันต่อนะครับผมเราจะเดินไปไหว้พระแม่รัศมีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้ซื้อของที่เป็นแบบสีชมพูหรืออะไรเงี้ยมาไหว้เลย แต่ว่าไม่เป็นไร เราไหว้เท่านี้ตามกำลังศรัทธานะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้กันนะคะ อันนี้ก็ใช้ธูป9ดอกเหมือนกัน ตอนนี้นะคะก็คือไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามิวจะไปไหนกันต่อนะคะ อาจจะไปคาเฟ่หรือไม่ก็ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราดูอีกทีเนาะ โอเค ไปจ้า
A few minutes later.
ตอนนี้นะคะเราวาร์ปมาละ มาที่ร้านคาเฟ่แมว ที่แถวราชเทวีนะคะ ลง BTS ราชเทวีเลยเนาะ แล้วคาเฟ่แบบน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ แล้วก็อะไรยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งไป
ก่อนนะคะเดี๋ยวลูกค้าหนึ่งท่านก็จะเป็นเงิน200 บาท แต่ว่าในราคา
ค่ะ
200 เนี่ยมันก็คือนำมาแลกเป็นพวกของกินเล่นหรือว่าเครื่องดื่มตามนี้ได้เลยนี้แหละครับผมเครื่องดื่มก็มีฮะส่วนวิธีการเล่นกับน้องแมวลูกค้าก็สามารถลูบหัวน้องแมวได้จับตัวได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทางร้านก็คือจะยกเลิกการอุ้มตัวลงมาก่อนใช่ครับ
อุ้ม
ลูกค้าก็ถ่ายรูปได้ลูบหัวได้คุยได้
โอเคค่ะ
พอดีน้องเขาจะวิ่งออกไปก็เลยมาวางไว้ตรงนี้กัน
มี พนักงานต้อนรับ <laughs> มีพนักงานต้อนรับด้วย เรียบร้อยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ลูกค้าเก็บใบเสร็จไว้เลยนะคะก็เดี๋ยวโต๊ะสำหรับหนึ่งท่านเนี่ยจะเป็นโต๊ะด้านในจะมีเมนูเปิดอยู่หนึ่งเล่มใกล้กับน้องแมวที่นอนบนกล่องนะครับผม
ได้ค่ะ โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือ ค่าข้าวนะคะ200 บาทแต่ว่า200เนี่ยก็คือไปแลกอาหารได้หมดทุกอย่างเลย200 บาทคือแบบถ้ามีเมนูไหน200ก็คือจบ ก็เหมือนแบบจ่ายฟรีอะแต่ว่าถ้าคนเยอะเขาก็จะจำกัดเวลาต่อท่านคือชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าคนไม่เยอะก็คือนั่งได้ยาวๆเลยโอเคก็คือแบบน่ารักมากหมดสบายมีน้องหลับอยู่ข้างๆน้องหลับแต่ห้ามกวนนะ น่ารักมาก โอเคเดี๋ยวเราจะสั่งเครื่องดื่มอะไรมาทานแล้วก็เล่นกับน้องแมวกันนะคะ ได้น้ำแล้วแก้วน่ารักมากแบบ ลายแบบน่ารักสุดๆแบบเลิศอ่ะ น้องแมวแบบน่ารักมากเลยดูดิ น่ารัก happy สุดๆ ก็คือเป็นแก้วนะแต่มีฝาด้วยเพราะว่ากลัวน้องแมวนะคะ อร่อย เราก็จะนั่งอยู่ร้านนี้แบบชิลๆยาวๆนะคะ นั่งไปเรื่อยๆเลย น่ารักอ่ะทำอะไรอ่ะ น่ารักมาก แมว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  แมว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 เฮ้ยไปไหน ไม่ได้ แมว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  ขอจับได้หรือเปล่า แมวแมวแมว มันน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ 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 นี่เราไปซื้ออาหารแมวมาแล้วเราจะหลอกล่อน้องให้มาหาเราให้ได้ อ่าฮะ เราจะบีบให้น้อง เราจะหลอกล่อน้องให้ได้ด้วยอาหารแมว หลอกล่อน้องด้วยอาหารแมว ใจเย็นๆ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  ฮะฮะ กินหรือเปล่า เฮ้เฮ้ยายเกียว เฮ้ยจ้ะ น่ารักอะ เฮ้เฮ้ใจเย็นๆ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 นั่งก่อนนั่ง รู้ว่าหิว แบ่งตัวอื่นมั้งเราอะ ตื่นมาก็กินเลย แดบแดบแดบ เราอะหิวเลย หิวใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ หิวใช่ไหม เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า
3 hours later.
โอเคนะคะ เราก็ออกจากคาเฟ่แมวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่สยามนะคะ ไปรอแม่เนาะ คือเหมือนแบบวันนี้ให้รางวัลตัวเองอะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกใช่ปะแล้วก็วันนี้ก็คืออยู่กับตัวเองให้เวลากับตัวเองนั่งชิลๆปล่อยจอยไปกับน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะ ไปหางานกันต่อ ยังหางานไม่ได้ สู้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปที่สยามกันจ้า ก็เจอแม่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่น แล้วก็ไปดูว่าเราจะไปช้อปปิ้งอะไรหรือเปล่า ไปจ้า เมื่อเดือนนี้เป็นเดือน Pride Month นะคะ พื้นก็จะเป็น แบบนี้ไปเลย colorful สุดๆ ตาดา ร้านแรกที่เราเข้าคือ Matchbox ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็ออกมาจากร้าน Matchbox แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้อะไรตามนั้นไปหาร้านอื่นเดินวนไปเรื่อยๆฮะ
มิวมิว
โอ๊ย
อยากรู้ว่าเราหัวเหม่งเป็นยังไงตามนี้เลยค่ะ
เป็นยังไง พายุเข้าเหรอ
โอ้โหโอ้แต่ฝนจะมาแล้วนะมืดแล้วอะไปก่อนดีกว่านะไปก่อน
ฝนจะมาแล้วเต็มตัวกลับบ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ไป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  ไม่ไหวมิวไม่ไหว
ไปกลับบ้าน สภาพ นี่นะคะ เราก็มากินมื้อเย็นที่ร้านตะลิงปิงนะคะ ใช่ไหมแม่ค่ะ ตะลิงปิง ซึ่งราคาก็อาจจะสูงนิดนึง เพราะว่าอยู่ในห้าง อันนี้ไปสั่งอาหารก่อนนะ อาหารมาแล้ว Eat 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 eat.
นี่ไงตะลิงปิง ไม่ใช่ใบมะพร้าวเออใบคะน้า
ใบชะพู มะพร้าวมะขาม ไม่ได้แบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น
อืมใช่มันก็มีน้อย
อุ้ยมาร้อนๆเลย ร้อน คือแบบ
เดินวนรอบ จบที่ร้านนี้
เป็นชั่วโมง ยำวุ้นเส้นฮะ น้ำยำดีนะ เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวแบบสาเล็กอะ
ตาหยีอ่ะ
เปรี้ยวตะโกน
เปรี้ยว
เพื่อนๆเคยกินร้านนี้ไหมอะชอบเมนูไหนอะอย่าลืมคอมเมนต์มานะ เดี๋ยววันหลังเราจะได้มาตามวันนี้ขอ3รายการก่อน
โอเคขอจะไปกินกันนะคะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วกับวันนี้ซึ่งเราก็ไปไหว้พระทำบุญในวันเกิดนะคะ เนาะแล้วก็มีไปคาเฟ่ด้วยแล้วก็มาทานข้าวมื้อเย็นกับแม่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย